Ani-Talk ในวันนี้จะมาพูดถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวที่เป็นถึงเจ้าของดินแดนขุนนางผู้ปกครองเมือง ครอบครัวที่มีบทบาทอย่างมากต่อภารกิจของโมนิก้าแม่มดแห่งความเงียบ หนึ่งในเจ็ดปราชญ์ของราชอาณาจักร ครอบครัวนี้ทำอะไร มีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังครับ กับผลงานที่มีชื่อว่า Silent Witch ความลับของแม่มดแห่งความเงียบ และแน่นอนคลิปนี้มีสปอยและก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักผมมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังครับ หลังได้ลองใช้ KAÏ Grooming ตัวนี้มาสักพักชีวิตผมก็สบายขึ้นเยอะ ไม่ต้องทนใช้มีดโกนธรรมดาที่ใช้ไปก็หวาดระแวงไปครับ ว่ามันจะบาดจะทิ้งรอยแผลหรือต้องทนคันตอนขนขึ้นใหม่อีกแล้ว ด้วยนวัตกรรม SafeTech ไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอ พร้อมด้วยใบมีดพรีเมียมเซรามิก แถมตัวเครื่องยังกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองไม่มีคำว่าขึ้นสนิม ขอพูดตรงๆจากใจครับถ้าใครไม่ติดเรื่องช่วงล่างกับช่วงบน ซื้อเครื่องนี้เครื่องเดียวก็เพียงพอ เพราะมันใช้ได้ทุกจุดบนร่างกาย ทุกจุดที่ว่าหมายถึงทุกจุดจริงๆครับ และอีกผลิตภัณฑ์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ KAÏ Cleanser ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องชายที่ทำขึ้นเพื่อน้องชายโดยเฉพาะ มันแตกต่างจากสบู่ทั่วไปชัดเจนครับ เพราะเจ้าตัวนี้มีสารสกัดจากกรดซาลิไซลิก ที่ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดต้นตอการเกิดกลิ่น ที่ใช้แล้วบอกเลยว่า ไข่หอม ไข่สะอาดไข่ไม่เหนียว ผิวไข่ไม่แห้ง เพราะมีเพนทวิตินที่ช่วยบล็อกความชุ่มชื้นได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และหากใครสนใจกลางเดือนนี้มีโปรแรง ลดโหดกลางเดือนวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนนี้เท่านั้น หากใครสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในลิงก์ใต้คลิปนะครับ รับประกันของแท้แน่นอน ช่วงนี้ของปลอมของเลียนแบบระบาดไปหมด เพื่อความชัวร์กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตระกูลนอร์ตัน คือตระกูลขุนนางที่ปกครองดินแดนเคลเบก ดินแดนที่อยู่ทางตะวันออกของราชอาณาจักรลิดิว มันคือดินแดนห่างไกลที่ต้องใช้เวลาเดินทางหลายวันหากออกมาจากเมืองหลวงของประเทศ ภูมิประเทศของเคลเบก คือมีน้ำที่ไหลจากหิมะบนเทือกเขาโวกัน ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ มันคือดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ที่ไม่เคยขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ ที่ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรทางการเกษตร พืชผลต่างๆออกดอกออกผลได้ดี อุตสาหกรรมป่าไม้ก็รุ่งเรือง หัวใจด้านเศรษฐกิจของเคลเบก คือถนนเส้นหลักที่ตัดผ่านย่านพักแรม มันคือพื้นที่ที่อุดมไปด้วยแหล่งการค้าและศูนย์กลางความเจริญมากมาย ความอุดมสมบูรณ์ที่กล่าวมาทำให้เคลเบกเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญของลิดิว ที่นอกจากจะมีความแข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจ ความแข็งแกร่งด้านคุณภาพประชาชน ความแข็งแกร่งด้านการทูต พวกเขายังมีความแข็งแกร่งด้านกำลังทหาร ที่แข็งแกร่งติดอันดับหนึ่งในห้าของราชอาณาจักร สิ่งที่เกิดขึ้น คือเคลเบกกลายเป็นดินแดนทรงอิทธิพลที่แม้แต่ขุนนางใหญ่ก็ไม่กล้าหาเรื่อง อุปสรรคเดียวของเคลเบกคือภัยพิบัติจากมังกร ดินแดนเคลเบกเป็นดินแดนที่เผชิญหน้ากับมังกรอยู่บ่อยครั้ง ตั้งแต่มังกรระดับล่างไปจนถึงมังกรระดับสูง ผู้นำตระกูลนอร์ตันหรือเขาเคลเบกต้องเผชิญหน้ากับมังกรมาหลายชั่วอายุคน ประสบการณ์ที่สั่งสมมาทำให้พวกเขาเรียนรู้วิธีรับมือกับมังกร และพัฒนาความสามารถจนในที่สุด ดินแดนเคลเบกก็มีกองอัศวินสำหรับสู้กับมังกรโดยเฉพาะ กองอัศวินนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกองอัศวินที่ดีที่สุดของราชอาณาจักร เพราะนอกจากจะแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเขายังมีประสบการณ์จริงในสนามรบ โดยเฉพาะเมื่อต้องสู้กับมังกรนั่นเอง ผู้นำคนปัจจุบันของตระกูลนอร์ตันคือเขาเคลเบก อาซูนอร์ตัน ชายให้รับการยอมรับจากประชาชน และสามารถครองใจประชาชนได้ทั้งหมด ภาพลักษณ์ของอาซูคือผู้นำที่หาแต่ประโยชน์ให้ประชาชน ปกป้องประชาชนจากมังกรนับครั้งไม่ถ้วน แถมยังดูแลเศรษฐกิจเป็นอย่างดี เป็นผู้นำที่ไม่ว่าใครก็เคารพ ภรรยาของอาซูน ซิลเวียนอร์ตัน คือหญิงสูงศักดิ์ที่เพียบพร้อมทั้งกิริยามารยาท เธอคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอาซู และทั้งสองมีลูกด้วยกันสองคน ลูกสาวคนโตอิซาเบลนอร์ตัน และลูกชายคนเล็กเฮนรี่นอร์ตัน ถ้าพูดถึงในมุมมองที่ประชาชนมองครอบครัวนอร์ตัน ก็ต้องบอกว่ามันคือมุมมองที่เต็มไปด้วยความเคารพ เพราะตระกูลนอร์ตันไม่เคยทำอะไรที่เป็นการเอาเปรียบประชาชนเลยสักครั้ง กลับกัน พวกเขากลับวางตัวดี เข้าถึงง่าย เอาใจใส่ และไม่ทอดทิ้งประชาชน ในวันที่ความสิ้นหวังมาเยือนดินแดน วันที่มังกรดำแห่งโวกันปรากฏตัว บทบาทของตระกูลนอร์ตันเริ่มขึ้นในวันธรรมดาวันหนึ่ง ที่อยู่ๆก็มีฝูงไวเวิร์นบุกถล่มเมือง และมีการปรากฏตัวของมังกรดำ สัตว์ระดับภัยพิบัติที่ต่อให้ใช้กองอัศวินทั้งประเทศก็จัดการไม่ได้ ในวันนั้นประชาชนต่างอยู่ในความสิ้นหวัง อัศวินมากมายออกไปอยู่แนวหน้า ส่วนคนในตระกูลนอร์ตัน อิซาเบลและอากาธาสาวใช้คนสนิท เลือกที่จะอยู่เผชิญหน้ากับไวเวิร์นโดยไม่คิดหนีทอดทิ้งดินแดนไปที่ไหน ในตอนที่ทุกคนเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง อยู่ๆก็มีผู้วิเศษคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และจัดการกับไวเวิร์นทั้งหมดในคราวเดียว แถมยังขับไล่มังกรดำแห่งโวกันให้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้วิเศษคนนั้นคือโมนิก้าเอเวอเรตต์แม่มดแห่งความเงียบ มนุษย์เพียงคนเดียวที่ใช้อวัจนะมนตราได้ หลังเหตุการณ์นั้น ตระกูลนอร์ตันทุกคนต่างคิดตรงกันครับ ว่าพวกเขาและดินแดนแห่งนี้ติดหนี้บุญคุณครั้งใหญ่ต่อแม่มดแห่งความเงียบ และพวกเขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนบุญคุณในครั้งนี้ ส่วนอิซาเบลก็เก็บเอาเหตุการณ์นั้นมาฝัน ฝันติดต่อกันแทบจะทุกวันเป็นเวลากว่าสองเดือน มันคือฝันดีที่อิซาเบลอยากฝันเห็นทุกคืนนั่นเอง พอวันเวลาผ่านไป เขาเคลเบกได้รับการติดต่อจากลูอิส พ่อมดแห่งเขตแดน หนึ่งในเจ็ดปราชญ์ของราชอาณาจักร มันคือคำไหว้วานให้ช่วยเหลือภารกิจ คำขอของลูอิสในตอนนั้น คือขอให้โมนิกาแม่มดแห่งความเงียบ แฝงตัวเข้าตระกูลในฐานะเด็กกำพร้าที่ถูกรับเลี้ยง โดยผู้นำตระกูลคนก่อนพ่อของอาซูที่ตอนนี้เสียไปแล้ว ลูอิสอยากให้โมนิก้าเป็นเด็กที่ถูกกลั่นแกล้งและถูกส่งไปเซเรนเดียในฐานะผู้ติดตามของอิซาเบลนอร์ตันเพื่อโมนิก้าจะทำภารกิจคุ้มกันเฟลิกซ์ได้อย่างแนบเนียน และนอกจากนั้นลูอิสยังทิ้งท้ายว่ารบกวนกลั่นแกล้งคุณแม่มดแห่งความเงียบแบบพอดีพอดีนะครับแบบนั้นจะความแตกได้ยากกว่า แน่นอนครับว่าทุกคนในตระกูลนอร์ตันยินดีช่วยเหลือภารกิจนี้เป็นอย่างมากเพราะมันคือหนึ่งในวิธีตอบแทนบุญคุณที่โมนิก้าช่วยเหลือดินแดนเอาไว้ แต่หนึ่งในหัวข้อที่ตระกูลนอร์ตันสนใจคือลูอิสย้ำว่าต้องกลั่นแกล้งโมนิก้าแบบพอดีพอดี ดังนั้นพวกเขาจึงตีความเอาเองครับว่าลูอิสต้องการให้อิซาเบลรับบทนางร้ายเพื่อคอยกลั่นแกล้งโมนิก้าเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริง สิ่งที่เกิดขึ้น คืออิซาเบลเอาแต่ศึกษาศาสตร์นางร้ายทั้งวันทั้งคืนเพื่อจะได้สวมบทบาทนางร้ายไฮโซได้แบบแนบเนียนที่สุด เท่านั้นยังไม่พอเขาเคลเบกก็เอากับเขาด้วยด้วยการฝึกหัวเราะให้ดูเหมือนเขาที่ชั่วร้ายและไว้หนวดเขาให้ดูเหมือนตัวร้ายในนิยาย ส่วนซิลเวียกับเฮนรี่ก็ไม่น้อยหน้า ซิลเวียฝึกฝนพร้อมกับนิยามตัวเองว่านางร้ายตัวแม่ที่แสดงท่าทีชั่วร้ายแบบบาดลึกน้อยแต่มากนิ่งแต่น่ากลัว ส่วนเฮนรี่นั้น ฝึกฝนให้ตัวเองรับบทนายน้อยตัวแสบเด็กเอาแต่ใจที่ใครก็ขัดไม่ได้ จากที่กล่าวมาก็จะเห็นครับ ว่าในบ้านนี้อิซาเบลใกล้ชิดกับโมนิก้ามากที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นทุกคนในบ้านต่างก็เตรียมความพร้อมไว้ทุกเมื่อเพื่อเวลาที่ต้องช่วยเหลือโมนิก้าจะมาถึง ชีวิตในรั้วโรงเรียนของอิซาเบลกับโมนิก้าก็เป็นไปตามแผนทุกอย่างที่วางไว้ หากอยู่ในที่สาธารณะ อิซาเบลจะแสดงบทบาทนางร้ายไฮโซคอยด่าคอยพูดไม่ดีใส่โมนิก้า แต่หากอยู่ในห้องนอนของอิซาเบล อิซาเบลจะเปลี่ยนสรรพนามและเรียกโมนิก้าว่าท่านพี่ นอกจากนั้น อิซาเบลยังคอยช่วยเหลือโมนิก้าแบบลับๆอย่างวันแรกที่เข้ามาในเซเดนเดียอิซาเบลก็ใช้เส้นสายของตัวเองดีลกับผู้อำนวยการขอให้โมนิก้าไปอยู่คนเดียวในห้องใต้หลังคาของหอพัก เหตุผลที่ทำแบบนั้นเป็นเพราะอิซาเบลรู้ครับว่าโมนิก้าอยากอยู่คนเดียวและห้องใต้หลังคาก็เหมาะแก่การทำภารกิจหลีกหนีสายตาผู้คนมากที่สุดแต่ในสายตาของคนอื่นกลับมองว่ามันคือการกลั่นแกล้งอิซาเบลมีต่อโมนิก้าแถมยังเป็นการกลั่นแกล้งตั้งแต่วันแรกที่เข้าเซเดนเดียอีกด้วย ด้วยความที่อิซาเบลกับโมนิก้าเรียนอยู่คนละชั้นปีอิซาเบลจึงไม่ค่อยเจอโมนิก้าสักเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างนั้นอิซาเบลก็คอยช่วยเหลือโมนิก้าอยู่ห่างๆตั้งแต่คอยสืบเรื่องราวเป็นหูเป็นตาไปจนถึงติดตามข่าวสารต่างๆในโรงเรียน หากมีข่าวลือไหนที่น่าสงสัยอิซาเบลจะจดจำเอาไว้และมาเล่าให้โมนิก้าฟังในภายหลัง หรือหากตอนไหนที่มีภารกิจด่วนที่โมนิก้าไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองอิซาเบลก็จะยื่นมือเข้าช่วยแบบไม่ลังเล แต่ถึงอย่างนั้น ภายในเซเรนเดียก็ไม่ได้มีแค่อิซาเบลเพียงคนเดียวที่คอยช่วยเหลือโมนิกา เพราะตระกูลนอร์ตันได้ส่งข้ารับใช้เข้ามามากมาย ในสายตาของคนนอกพวกเขาล้วนมองว่าข้ารับใช้ถูกส่งมานี้คือเหล่าคนที่ถูกส่งมาดูแลอิซาเบลโดยเฉพาะ แน่นอนครับ ว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ผิด แต่มันก็ถูกแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น หน้าที่หลักของพวกเธอ คือคอยสอดส่องและอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากโมนิกา อย่างน้อยก็ต้องอยู่ในระยะสายตาที่พวกเธอจะมองเห็น เหตุผลที่ทำแบบนี้ เป็นเพราะหากเกิดเรื่องอะไรหรือโมนิก้าทำสัญญาณมือขอความช่วยเหลือ พวกเธอจะได้เข้าไปช่วยได้ทันเวลานั่นเอง นอกจากนั้น อิซาเบลยังคอยช่วยโมนิก้าแบบลับๆ คอยจัดการตัวปัญหาที่เข้ามาวุ่นวายกับโมนิก้า อย่างเช่นในตอนที่โมนิก้าถูกแคโรไลน์วางยาพิษ อิซาเบลก็ขอเข้าร่วมการสอบปากคำ และในตอนนั้น อิซาเบลได้แสดงความไม่พอใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด ด้วยการบอกว่าจะรายงานเรื่องนี้ให้พ่อของเธอ เขาเคลเบก คำพูดนี้มีความหมายว่า การกระทำของแคโรไลน์ได้กลายเป็นการประกาศสงครามกับตระกูลนอร์ตัน ผลเสียที่จะตามมาแน่ๆ คือตระกูลเขานอนของแคโรไลน์จะสูญเสียพันธมิตรที่สำคัญต่อการกำจัดมังกร เพราะดินแดนของตระกูลนอร์ตันเป็นดินแดนใหญ่ และมีกองกำลังขนาดใหญ่เป็นของตัวเอง ทำให้บ่อยครั้งมักมีดินแดนใกล้เคียงมาขอความช่วยเหลือด้านกำลังทหาร ในช่วงที่เผชิญหน้ากับเหตุมังกรบุกเมือง และดินแดนใกล้เคียงนี้ รวมถึงดินแดนของตระกูลนอนด้วยนั่นเอง แต่สุดท้ายมันก็เป็นเพียงคำขู่ของอิซาเบล เพราะเอาเข้าจริงการตัดสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ และอาจส่งผลเสียต่อราชอาณาจักรอีกด้วย สิ่งที่ตระกูลนอร์ตันจะทำคือเก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นข้อต่อรองในอนาคต นอกจากเหตุการณ์นี้ยังมีอีกเหตุการณ์สำคัญ คือในตอนที่เผชิญหน้ากับเพื่อนเก่าของโมนิก้า ฮิลเบิร์ต นักเรียนที่ย้ายมาจากมิเนวา และเป็นคนที่รู้ว่าตัวจริงของโมนิก้าคือใคร ในตอนนั้นได้เกิดเหตุการณ์ประลองเวท การต่อสู้ระหว่างฮิลเบิร์ตกับสามนักเรียนในเซเดนเดีย ซีริล เกรน และนายหมากรุก โดยมีโมนิก้าเป็นเดิมพัน อิซาเบลได้สั่งให้คนของบ้านนอร์ตันคอยกันคนออกจากพื้นที่เขตป่าไปจนถึงอาคารเรียน เผื่อว่าโมนิก้าที่ทนไม่ไหวจะเข้าร่วมวงต่อสู้ สิ่งที่อิซาเบลทำในตอนนั้นมีประโยชน์มาก เพราะทันทีที่เห็นว่าพวกซีริลพ่ายแพ้ โมนิก้าก็ใช้เวทลอยตัวพุ่งมายังสนามประลองด้วยความเร็ว และระหว่างทางกลับไม่มีใครเห็นโมนิก้าเลยแม้แต่นิด เพราะอิซาเบลจัดการไว้หมดแล้วนั่นเอง แถมหลังการประลองจบลงและโมนิก้าเป็นฝ่ายชนะ อิซาเบลได้มาหาฮิลเบิร์ตด้วยตัวเองถึงห้องพัก พร้อมกับพูดอย่างตรงไปตรงมา ว่าเธออยากขอให้ฮิลเบิร์ตหยุดแทรกแซงท่านแม่มดแห่งความเงียบ แถมยังพูดจาข่มขู่ฮิลเบิร์ตว่าแม่ของเธอพอจะรู้จักกับครอบครัวของฮิลเบิร์ตและรู้จักกับแม่ของฮิลเบิร์ตเป็นการส่วนตัว ฮิลเบิร์ตที่ยินแบบนั้นได้ร่ายบทบริกรรมคาถาเพื่อหวังจะใช้เวทโจมตีข่มขู่อิซาเบลที่อยู่ตรงหน้า แต่ยังไม่ทันจะบริกรรมจบ อาคาธาสาวใช้ของอิซาเบลก็พุ่งตัวมาด้วยความเร็ว และใช้ใบมีดขนาดเล็กจ่อไปที่คอหอยของฮิลเบิร์ต สิ่งที่รู้ตอนนั้น คือนอกจากอาคาธาจะเป็นสาวใช้ เธอยังเป็นผู้คุ้มกันที่พร้อมเผชิญหน้ากับทุกคนที่เป็นศัตรูกับอิซาเบลและบ้านนอร์ตัน ส่วนฮิลเบิร์ตในตอนนั้นเลือกหยุดบริกรรมคาถาทันทีครับ อิซาเบลได้ขอให้ฮิลเบิร์ตสาบานว่าจะเลิกยุ่งกับโมนิกา แต่ฮิลเบิร์ตไม่รู้สึกสลดกับคำขู่อะไร แถมยังถามกลับครับ ว่าถ้าปฏิเสธจะไล่เขาออกจากเซเรนเดียหรือยังไง คำตอบของอิซาเบลคือสิ่งที่ฮิลเบิร์ตไม่คาดคิด อิซาเบลตอบกลับว่าก็ต้องเนรเทศให้ออกจากราชอาณาจักรอยู่แล้วสิคะ พร้อมกันนั้นก็พูดว่า เธอเตรียมใจจะใช้อำนาจโดยมิชอบ หากว่าฮิลเบิร์ตทำให้ท่านแม่มดแห่งความเงียบรู้สึกอยู่ยาก เธอพร้อมจะใช้ทุกอย่างที่มีทำให้ฮิลเบิร์ตอยู่ยากมากกว่านั้นหลายเท่า สุดท้ายฮิลเบิร์ตจึงยอมทำตามสิ่งที่อิซาเบลบอกแต่โดยดี เพราะเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่คำขู่แค่ลมปาก แต่อิซาเบลเอาจริงแน่ ถ้าเขายังไม่เลิกยุ่งกับโมนิกา นอกจากอิซาเบลแล้ว คนในตระกูลนอร์ตันก็ทุ่มเทไม่แพ้กันครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงปิดเทอมของเซเดนเดีย มันคือช่วงที่นักเรียนทุกคนต้องกลับบ้านดินแดนของตัวเอง อิซาเบลและโมนิก้าก็เช่นกัน แต่ในตอนนั้น โมนิก้ามีภารกิจด่วนอย่างการคุ้มกันเฟลิกซ์ ในขณะที่เฟลิกซ์เดินทางไปดินแดนของเขาเลนเบิร์ก แถมยังเป็นตอนที่โมนิก้าถูกนักสืบสะกดรอย คอยตามสืบเรื่องราวตัวตนที่แท้จริง หลังอิซาเบลกลับถึงบ้านไม่นาน อยู่ๆก็มีสายส่งข่าวเข้ามาว่า ตอนนี้มีคนน่าสงสัยเข้ามาในเขตเคลเบก พร้อมกับตระเวนถามตามสำนักชีว่าที่นี่เคยมีคนชื่อโมนิก้าอยู่หรือไม่ เหตุผลที่ถามแบบนี้ เป็นเพราะเขาเคลเบกแจ้งข่าวกับประชาชน ว่าโมนิก้าคือคนที่พ่อกับแม่ของเขารับเลี้ยงเอาไว้ ด้วยการพาตัวมาจากสำนักชีนั่นเอง ทันทีได้ยินข่าวบ้านนอร์ตันก็ไม่อยู่เฉยครับ สิ่งที่พวกเขาทำคือประกาศแคสนักแสดง เปิดรับสาววัยรุ่นที่มีรูปร่างเล็กเข้ามารับบทโมนิกา โดยมีค่าตอบแทนให้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ประกาศนี้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หญิงสาวมากมายต่างพากันมายื่นใบสมัคร และผู้ชนะในครั้งนี้คือแซนดี้ ลูกสาวคนที่สี่ของเจ้าของไร่แครอทประชาชนในดินแดนเคลเบกนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือหลังจากได้นักแสดงและมอบบทบาทให้ เขาเคลเบกได้ออกคำสั่งให้ชาวบ้านรอบๆคฤหาสน์ว่าถ้ามีนักเดินทางที่ดูน่าสงสัยปรากฏตัว ให้พยายามล่อเขามาที่คฤหาสน์ แล้วอิซาเบล อาคาธารวมถึงแซนดี้จะได้ละครฉากใหญ่ให้คนคนนั้นดู โดยมีจุดประสงค์ว่า ให้ชายคนนั้นเชื่อว่าเด็กสาวที่ชื่อโมนิก้านอร์ตันมีตัวตนอยู่จริงๆ เหตุการณ์ในตอนนั้น คือทันทีที่ชายปริศนาปรากฏตัว ชาวบ้านที่พบเห็นก็ไม่รอช้าจะเข้าไปทักทาย พร้อมกับพูดคุยอย่างเป็นมิตร ว่าให้ชายปริศนาคนนี้ไปที่คฤหาสน์ของเขาเคลเบก เพราะเขาเคลเบกเป็นคนใจดีที่พร้อมมอบที่พักฟรีๆให้ หากว่านักเดินทางโชว์การแสดงให้ดูเป็นการแลกเปลี่ยน แน่นอนครับ ว่าชายปริศนาคนนี้ไม่ได้อยากได้ที่พัก แต่พอได้ยินชื่อเขาเคลเบกและโอกาสในการเข้าใกล้ เขาก็ไม่รอช้าจะทำตามคำแนะนำ หลังจากชายปริศนาติดกับ ชาวเมืองก็ส่งม้าเร็วไปแจ้งข่าวแก่เขาเคลเบก และต่อจากนั้นเขาเคลเบก แซนดี้ รวมถึงทุกคนในบ้านนอตัน ได้ไป standby รอในคอกม้าเพื่อเตรียมละครฉากใหญ่เอาไว้ และทันทีที่ชายปริศนาเข้าใกล้เขตคอกม้า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คืออิซาเบลสวมบทนางร้ายไฮโซ แผ่เสียงหัวเราะดูชั่วร้ายใส่หญิงสาวที่ทรุดอยู่บนพื้น หญิงสาวคนนั้นขอร้องอ้อนวอนอิซาเบลว่า ขอร้องล่ะค่ะ ขออะไรให้ฉันกินบ้าง แต่อิซาเบลก็ตอบกลับอย่างโหดร้าย ว่าให้เอาของกินให้คนที่ชั้นต่ำกว่าปศุสัตว์แถมยังมีประโยชน์น้อยกว่าม้าในคอกแบบหล่อนน่ะเหรอ หัดสำเนียกตัวเองซะบ้าง ตอนนั้นท่านย่าคิดอะไรอยู่ถึงรับผู้หญิงพรรค์นี้เข้าตระกูล เด็กสาวผมน้ำตาลที่สวมบทบาทเป็นโมนิกาก็เอาแต่ร้องอ้อนวอน ขอร้องล่ะค่ะ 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 แต่สิ่งที่อิซาเบลทำต่อจากนั้น คือบอกให้อากาธาเอาน้ำเปล่าให้เธอดื่ม แต่มันไม่ใช่น้ำเปล่าแบบที่มนุษย์ทั่วไปดื่มกัน มันคือน้ำที่อยู่ในถังสำหรับม้า แถมอากาธายังสาดมันลงพื้นจนเจิ่งนอง จุดประสงค์คือให้หญิงสาวคลานมาดื่มน้ำจากพื้นตรงนั้นนั่นเอง ในขณะที่หญิงสาวกำลังก้มหัวลงจะดื่มน้ำจากพื้น เขาเคลเบก พ่อของอิซาเบลก็เดินเข้ามาสมทบพร้อมกับพูดว่า โอ้อิซาเบล ลูกสาวแสนน่ารักของพ่อมาทำอะไรอยู่ในที่แบบนี้ อิซาเบลจึงตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ บอกพ่อของเธอว่า นางผู้หญิงคนนี้ เอ เค เอ โมนิก้าตัวปลอม พยายามจะสาดน้ำใส่ลูก ถึงแม้ผู้หญิงคนนั้นจะพยายามแก้ตัวยังไง แต่มันก็ไม่เป็นผล แถมยังถูกเขาเคลเบกพูดใส่ว่า นางผู้หญิงหน้าไม่อาย ลืมบุญคุณที่ฉันยอมให้ที่ซุกหัวนอนไว้คุ้มกะลาหัวแล้วหรือไง ด้านชายปริศนาคนนั้นจึงเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่า โมนิก้าช่างเป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร เป็นทาสในเดือนเบี้ยของบ้านนอตันอย่างที่เขาลือกันจริงๆ ก่อนจะหลบหนีออกไปเพราะกลัวถูกพบเจอ ละครฉากใหญ่นี้ถูกอกถูกใจบ้านนอตันเป็นอย่างมาก แถมแซนดี้ก็รับคำชมว่าเป็นเด็กมีพรสวรรค์ ทั้งวิธีการพูด ท่าทางสีหน้า การขยับตัว ทั้งหมดแสดงถึงความใจเสาะอย่างชัดเจน แซนดี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการแสดงอย่างแท้จริง และแซนดี้ในตอนนั้นก็ได้รับค่าตอบแทนที่ไม่คิดว่าจะได้รับ ทั้งเงินค่าจ้าง ขนมสำหรับขุนนาง เสื้อผ้าราคาแพง ที่พักในคฤหาสน์จนกว่าจะเปิดเทอมเซเดนเดีย และอื่นๆอีกมากมาย และนี่ก็คือความทุ่มเทของคนจากบ้านหนอตัน ตระกูลขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือโมนิกา เพราะสำหรับพวกเขา โมนิก้าคือผู้มีพระคุณที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนบุญคุณในครั้งนี้ และหากมีตรงไหนที่พลาดไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Ani-Talk ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ